สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมก็อยู่ที่ ซอยทับทิมแลนด์สอง หมู่เจ็ดนะครับ จะพาไปเยี่ยมอาจารย์ตะวัน นาคกนิษฐ์นะครับ อาจารย์ก็อยู่ใน ซอยนี้เอง ผมก็มาถึงแล้วนะครับ ที่จังหวัดปทุมธานี จากปากซอยตรงนี้นะครับ เข้าไป ก็จะไปพบ ที่อยู่ของอาจารย์ตะวันนาคกนิษฐ์หรือว่าอาจารย์อำนวย ซึ่งท่านเป็นผู้ก่อตั้งมูลนิธิสื่อตะวันนะครับ เป็นเจ้าของเพจมูลนิธิสื่อตะวันด้วยนะครับ วันนี้ก็จะ พาไปดูว่าที่อยู่ของอาจารย์เป็นยังไงบ้างนะครับ เรามาเข้าไปกันเลยลุยแล้วครับ ถนนเส้นนี้นะครับ ก็เป็นถนนที่อาจารย์มาบุกเบิกนะครับ เนื่องจากว่ามัน เป็นที่รกร้างว่างเปล่านะครับ มีต้นไม้ขึ้นเยอะ แถวนี้ก็ท่านก็ถางเองนะครับ ท่านเล่าให้ฟังแล้ว ก็หลายคนอาจจะสงสัยนะครับว่าอาจารย์อยู่อย่างไร อยู่คนเดียวมา สิบยี่สิบ ปี ไปดูกันครับ แทนแทนแทนมาแล้วนะครับ ตรงนี้คือ อสวนจันทร์นะครับ เรือนแรมรอน บ้านหลังนี้นะครับ สร้างคนเดียวนะครับ โดยอาจารย์ ใช้ระยะเวลาถึงสี่ปีแล้วนะครับ แต่ว่ายังสร้างไม่เสร็จนะครับ ก็สร้างคนเดียวมาเรื่อยๆนะครับ รถคันนี้นะครับ ก็เป็นรถของอาจารย์ที่ ใช้แรมรอนทั่วไทยมา สิบถึงยี่สิบ ปีนะครับ จะพามาดูจุดแรกนะครับ จุดแรกเลย ตรงนี้เป็นจุดรับแขก แขกมาก็พักที่นี่นะฮะ พักที่นี่ได้นะครับ เพราะว่าเตรียมเครื่องอำนวยความสะดวกไว้แล้วนะครับ แล้วก็มีห้องน้ำด้วย ตรงนี้มีห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำจะอาบน้ำจะเข้าไป ถ่ายตรงนี้ได้ มีที่ อ่า อันนี้ก็เป็นอ่างล้างหน้าเนาะ เสร็จแล้วก็จะสร้างห้องน้ำเพิ่มเติมเข้าไปอีก ในบริเวณนี้ยังสร้างไม่เสร็จนะครับ ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำหญิงห้องน้ำชายเลยนะครับ เนี่ยบริเวณนี้นะ อยู่ใกล้ๆกันกับอ่าต้นไผ่ ไผ่อันนี้ก็คือไผ่ซางหม่น บ้านยังสร้างไม่เสร็จจริงๆนะครับ ก็ สร้างด้วยตนเองก็ใช้ระยะเวลานานหน่อยใช้ความเพียรเยอะหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็เป็นที่พักผ่อน พักผ่อนนะครับ อมองไปทางนี้ก็จะเจอทุ่งนา นะครับ จริงๆจุดที่เป็น จุดที่เป็นห้องน้ำตัวนี้นะครับ ถ้าสร้างเสร็จเนี่ยก็จะมี จุดที่เรียกว่า วิวพอยต์ เอาไว้ ขึ้นไปบนดาดดาดฟ้าของห้องน้ำ ดูวิวรอบบริเวณนี้ อ่ะตอนนี้ก็จินตนาการไปก่อนนะครับ เดี๋ยวจะไม่ได้พาไปดูข้างในก่อน เดี๋ยวจะพาขึ้นไปดูข้างบน ดูข้างบนเสร็จแล้วค่อยมาดูภายในข้างล่างนะครับ จะได้รู้ว่ามันไม่เสร็จอย่างไรนะครับ แล้วก็ตรงทางขึ้นตรงนี้ไม่ใช่บันไดนะครับ <laughs> เป็นร้านขึ้นไป หลายคนก็ต้องเข้าใจว่าเป็นบันไดขึ้นบ้าน แต่จริงๆไม่ใช่ <laughs> เป็นแค่นั่งร้านเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ก็คือบริเวณด้านบนนะครับ ด้านบนนี้ก็ยัง มุงด้วย ผ้าใบเนาะ แล้วก็ สามารถที่จะนอนในนี้ได้ฮะ เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ แต่อาจารย์ไม่ได้นอนนี่หรอก หรืออาจจะมานอนบ้าง แต่ว่าก็ ไม่ได้ไม่ได้ประจำเนาะ เห็นประจำน่าจะอยู่ข้างล่าง ข้างบนนี้ก็ขึ้นมาพักผ่อนได้นะครับ ออกมาดูข้างนอกนะครับ อ่า นี่ต้นไม้ที่เราเห็นตรงนี้นะฮะ มีทั้งหมดสิบต้นเนี่ย เป็นต้น อ่า พยุงเวียดนามนะครับ อันนี้ก็ ยังสร้างไม่เสร็จครับ ยังจะต้องสร้างต่อไปอีกอยู่ เดินขึ้นมานี่ก็จะถือว่า ได้เห็นวิวรอบด้านเลยเนาะ มีต้น มะละกอ อ่า ต้นมะละกอก็ ไม่ต้องได้ ไม่ต้องได้ใช้ไม้อะไรเลยนะครับ ขึ้นมาข้างบนแล้วก็มา เอาไปเลยได้เลยนะครับ แล้วก็จะเห็นว่า มีการ ต่อท่อขึ้นมานะครับ แล้วก็ใส่ตัวพ่นสเปรย์ หมอกสเปรย์ เอาไว้ นะด้านบนหลังคาด้วยนะครับ เห็นไหมครับ เพื่อสร้างความเย็นให้กับบ้านนะอุณหภูมิจะได้ ไม่ร้อนจนเกินไป พอเราดูข้างบนเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราต้องไปดูข้างล่างนะครับ ห้องนอนอยู่ข้างล่าง ข้างบนถึงแม้ว่าจะมีห้องที่นอนได้นะครับ อ่า ทีแรกผมก็คิดว่าผมจะมานอนห้องนี้แหละ แต่ว่า อ่า คิดว่า มีห้องข้างล่างอยู่ สามารถที่จะพักได้เหมือนกัน จริงๆพักได้หลายที่นะฮะ ถ้าเอาเต็นท์มาด้วยนะครับ พักได้เกือบทุกที่เลย อ่า เข้าทางโรงรถเลยแล้วกันนะครับ ประตูทางนี้ เข้ามาข้างในนะฮะ ก็จะมี จุดนี้คือจุดที่เป็นห้องนอนของอาจารย์เนาะ อ่าด้านนี้ก็จะเป็น เป็นจริงๆห้องนอนก็เป็นห้องทำงานด้วยนะฮะ <laughs> เป็นห้องห้องนอนและห้องทำงานตรงนี้ก็ทำงานได้ครับทำงานได้หลายที่ตรงนี้ก็เป็นห้องครัวห้องพักผ่อนหย่อนใจ ห้องวาง หนังสือ เป็นโต๊ะวางหนังสือ นะครับ ดู อ่า อ่าไม่ไม่มีมีตู้เสื้อผ้านะฮะ นี่ก็มีห้องน้ำในตัวนะครับอันนี้ก็เป็นห้องนอน ของอาจารย์ข้างในเลยนะครับ มีพัดลม ก็นอนห้องพัดลมนะครับแล้วก็มี คติธรรม คำคมนะครับ ตะวันอำนวยแอร์แลก็แค่สมมุติ ติดอยู่ที่บริเวณประตูนะครับทางเข้า ห้องนอนนะครับและ ทั้ง ภายในและก็ภายนอกด้วย ตอนนี้ยังออกแบบให้สามารถที่จะเดินไปด้านหลังนะครับ ได้ด้วยโดยไปทางด้านนี้นะฮะ ก็จะเข้าไป เดี๋ยวให้ดู อันนี้ก็จะมีประตูนะฮะ ประตูยังสร้างไม่เสร็จนะ ก็เปิด อ่าก็มาด้านหลัง
ครูคิดอยู่ว่าเธอเธออาจจะหลงมาเปิดข้างนอก
ด้านหลัง <laughs> ตรงนี้ก็ วนไปวนมาได้นะครับ สามารถที่จะออกมา
ที่
บริเวณนี้ได้
ที่ครูรื้อไม้ออกมาทิ้ง
ด้านหลัง อันนี้ไม้เก่า
เนี่ยไอ้ตรงที่นั่งร้านที่เธอขึ้นไปเมื่อตะกี้แหละ
อ่า
ไอ้ที่ไปเสริมใหม่นะเพราะมันทำมาสามปีมันผุก็รื้อของเก่าแล้วก็ทำใหม่
อ๋อ อันนี้ก็ต้องเป็นของเก่าเอามาทิ้ง อันนี้ใช่ของเราไหมครับ
ใช่
อันนี้ก็ใช่นะ
ของของช่างเนี่ยช่างที่อยู่ตรงข้ามเนี่ยเขา เขาทำจ้างมุงหลังคาแล้วอันไหนมันเหลือเขาถามว่าอาจารย์จะเอาไหมก็เอามาที่เอามากองไว้เหรอ เขาก็มากองไว้